ทุกคนครับ วันนี้อาจารย์ทำบุญครั้งใหญ่ในวันคล้ายวันเกิด ด้วยการทำโรงทานข้าวสาร สี่สิบ ตัน และมีผู้มารับบริจาคมากกว่า หนึ่งหมื่น คนครับ และอาจารย์ยังโดนเซอร์ไพรส์วันเกิดจากลูกศิษย์ด้วยนะครับ เล่นเอาพูดไม่ออกเลยครับ วันนี้ทีมงานของอาจารย์ออกมาเตรียมสถานที่ตั้งแต่เช้ามืดเลยนะครับ แต่พอมาถึงวัดต้องร้องว้าวเลยครับ เพราะคนที่มารอรับข้าวสารตอนนี้เต็มวัดเลย ทุกคนรู้ไหมครับว่าหลายคนมารอรับข้าวสารตั้งแต่สองทุ่มของเมื่อคืนเลยนะครับ
แม่หกล้มซี่โครงร้าว นิ้วหัก แต่ก็ยังมา ทนต้องมาไม่ได้ งานอาจารย์ต้องมา แม่ไม่ได้
ส่วนคุณแม่คนนี้เป็นศิษย์จักรพรรดินะครับ ถึงแม้ซี่โครงจะหักแต่ก็ตั้งใจมา เพราะบอกว่าวันนี้คือวันสำคัญพลาดไม่ได้ครับ
มีคนมาจากนครสวรรค์ด้วยนะ มาตีห้าเลย
แก่แล้วนะโดนัท
แล้วก็มาเพื่อจะมารับข้าว
แก่แล้วนะยายยายจะมากับพวกสิบกว่าคนว่างั้น
และนี่คือข้าวสารของเราทั้งหมดตอนนี้มี สี่สิบเอ็ด ตันนะครับ โดย สิบสาม ตันมาจากลูกศิษย์ในเพจเอจักรพรรดิที่ร่วมทำบุญกันเข้ามาครับ และอีก ยี่สิบเจ็ด ตันอาจารย์เพิ่มให้ถึง สี่สิบ ครับ เพื่อให้ได้เลขอายุของอาจารย์พอดี และล่าสุดตอนนี้คุณเอมี่มาจากอเมริกาเพิ่มให้อีก หนึ่ง ตันนะครับ รวมทั้งหมดจึงเป็น สี่สิบเอ็ด ตัน เท่ากับพื้นที่ในวัดบางฉลงนอกที่มีพื้นที่ทั้งหมด สี่สิบเอ็ด ไร่พอดีเลยครับ และแน่นอนครับ งานใหญ่แบบนี้ต้องมีลูกศิษย์ที่น่ารักของอาจารย์มาเป็นจิตอาสา และวันนี้มากันเกือบ ห้าร้อย คนเลยนะครับ และดูสิครับ ลูกศิษย์อาจารย์ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงนะครับ แต่ต้องยกของหนักแบบนี้กันเองเสมอ หนักแค่ไหนก็สู้กันครับ ภาพมุมสูงที่เราทุกคนเห็นตอนนี้เป็นเวลาประมาณ หกโมงเช้านะครับ ซึ่งตอนนี้คนมารอรับข้าวสารน่าจะเกือบ หนึ่งหมื่น คนแล้วนะครับ นอกจากข้าวสารแล้ว ศิษย์จักรพรรดิที่มีร้านอาหารร้านค้าก็ออกมาทำโรงทานด้วยนะครับ วันนี้มีนับ หนึ่งร้อย ล้านเลยนะครับ อย่างร้านนี้สาเหตุที่ตั้งชื่อร้านจักรพรรดิครัวไทยเพราะว่าตั้งแต่ศิษย์คนนี้ร่วมทำโรงทานกับอาจารย์ ร้านอาหารขายดีตลอด จนตอนนี้ต้องตั้งชื่อว่าจักรพรรดิครัวไทยครับ ส่วนโดนัทเหมือนเดิมนะครับ ไม่ไปไหนไกลจากร้านของกินเหมือนเดิม ทุกครั้งที่ทำโรงทานโดนัทน้ำหนักขึ้นทุกทีเลยครับ
โอเคไหม เอาไหมเอาไหมเอาไหม ยังไม่ได้นอนเลยนะจับมาจากอุดรก็มาเลยนะตีรถมา
ร้านผัดหมี่ร้านนี้มาจากอุดรนะครับ ทำผัดหมี่กันทั้งคืนเลย แทบไม่ได้นอน และร้านไข่เจียวร้านนี้เพิ่งมาแก้บนที่เทวาลัยด้วยดอกบัวทั้งหมด หนึ่งพันหก ดอก เพราะว่าบ้านที่อยากจะขายตอนนี้ขายได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ยินดีด้วยครับ
ดูซิ กำไลหัวใจพระสูตรพระเสริฐ
ไอ้ที่เรา ใช่เรา
ไม่มีนะครับไม่มีนะอย่าลืมไปแจ้งความนะ แจ้งความเลย
ดูเลยเนี่ยแต่อันนี้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท เออดีแล้วนะป้า
เอาไปทิ้ง
ออกโรงทานทุกทีต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้เสมอ และไม่อยากเจอเลยนะครับ นั่นก็คือคนที่หลงกลเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพครับ
เขาบอกว่าอยากได้ปีเสีย ใครยังไม่ได้สั่ง ตอนนี้เหลือแต่แบบคู่นะ
เอาเลยแบบคู่เหรอ
เหลือแบบคู่อย่างเดียว
คู่แบบว่ากำไลสีทองใช่ไหม
ใช่มาสิ
โรงทานของเรารอบนี้แบ่งเป็นกลุ่มผู้สูงอายุด้วยนะครับ สำหรับผู้สูงอายุรอบนี้มีเก้าอี้ให้นั่งจะได้ไม่เมื่อยขา สำหรับคนที่ป่วยไม่สบายนั่งรอได้เลย เดี๋ยวทีมงานจะนำข้าวสารมาให้ด้วยตัวเองครับ
ก็คือแจกแล้วก็กลับ
มาจากไหนครับตา
มาจากสมุทรสาครครับ
สมุทรสาครนะฮะมายังไงครับนี่
ครับผม เรามาสั่งเอ่อซาเล้งครับ
อ๋อ
รถพ่วงข้างครับ
มากี่คนครับ
ผมมากันห้าคน
ห้าคน
ครับ
สองคนน่าจะ
อยู่ของแถวนู้นใช่ไหมครับ
ไปเข้าแถว
คุณตาคนนี้มาจากสมุทรสาครนะครับ ตั้งใจมารับข้าวสาร และการมาครั้งนี้มากันทั้งครอบครัวเลยครับ
นี่รับข้าวสารแล้วก็เผื่อมีของทานนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับ ครับ
มาจากนครสวรรค์นั่งรถไฟมารับเนี่ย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 
เดี๋ยว มาจากนครสวรรค์นะครับมายังไงครับนี่
และยายคนนี้มาจากนครสวรรค์ คุณยายดีใจมากๆที่จะได้รับข้าวสารในวันนี้ และคุณยายก็อดน้ำตาไหลไม่ได้เลยครับ
นี่จะแบ่งนี่ใช้ครั้งแรกในทิชชู่นี้นี่ ครั้งแรกเลยนะ เดี๋ยวน้ำตาคลออย่าร้อง
เนื่องจากวันนี้ข้าวสารเรามีเยอะมากเลยนะครับ อาจารย์แจกคนเดียวไม่ไหวแน่นอนเลย วันนี้ก็เลยให้ครูน้ำแล้วก็ป้าแหวนช่วยแจกอีกแรง และตอนนี้ประจำที่เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้อาจารย์เดินทางมาถึงวัดเวลาประมาณ เจ็ดโมงสิบสี่นาทีครับ ตอนที่ลงรถดีใจมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเห็นลูกศิษย์ของตัวเองพร้อมหน้าพร้อมตา และที่สำคัญเห็นผู้คนมารอรับข้าวสารนับหมื่นคนเลยครับหลังจากทักทายศิษย์ของตัวเองเสร็จเรียบร้อย ก็เดินไปทักทายทุกคนที่มารอรับข้าวสารครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
และอาจารย์ก็ดีใจมากขึ้น เมื่ออาจารย์เดินไปทุกคนก็ปรบมือต้อนรับอาจารย์พร้อมกับรอยยิ้มครับ วันนี้อาจารย์มีเวลาทักทายลูกศิษย์ไม่นาน และไปหาไม่ครบทุกคนนะครับ เพราะว่าต้องรีบแจกข้าวสาร เพราะว่าหลายคนมารอรับตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ กลัวว่าทุกคนจะรอนานแล้วก็เหนื่อยกัน และตอนนี้อาจารย์ประจำที่แล้ว ลูกศิษย์พร้อม ทีมงานก็พร้อม และผู้ที่มารับข้าวสารวันนี้ก็พร้อมแล้ว เริ่มแจกข้าวสาร สี่สิบเอ็ด ตันกันเลยครับ บรรยากาศการแจกของของเราวันนี้คึกคักมากเลยนะครับ มีติดขัดบ้างเพราะว่าคนเยอะครับ แต่สุดท้ายทุกอย่างก็ดำเนินไปได้ด้วยดี ผู้ที่มารับข้าวสารในวันนี้มีทั้งผู้ใหญ่ คนชรา คนพิการ หลายคนหอบลูกจูงหลานมาด้วยนะครับ แต่ไม่ว่าเขาเหล่านี้จะเป็นใคร ทุกคนล้วนต้องการข้าวสารไปต่อชีวิตนะครับ เพราะหากเขาไม่เดือดร้อน เขาจะไม่มีทางมาอดหลับอดนอน ตากแดดตากลมแบบนี้แน่นอนครับ การทำทานให้กับผู้ที่ต้องการจึงถือเป็นมหากุศลที่ยิ่งใหญ่มากๆครับ ไม่ใช่แค่ฝั่งข้าวสารที่คึกคักนะครับ แต่ฝั่งอาหารพร้อมทานก็คึกคักไม่แพ้กัน แต่ไม่ว่าคนจะเยอะแค่ไหน ทุกคนก็เปิดโรงทานและให้บริการด้วยรอยยิ้มเสมอ และแน่นอนเหมือนทุกครั้งนะครับ อาหารที่ศิษย์อาจารย์มาเปิดโรงทานในวันนี้ ล้วนเป็นของดีและของอร่อยนะครับ เพราะว่าทุกคนล้วนทำออกมาด้วยหัวใจ ในช่วงที่พักเบรกจากการแจกข้าวสาร มีหลายคนอยากเข้ามาถ่ายรูปกับอาจารย์นะครับ เพราะว่าหลายคนเพิ่งมีโอกาสได้พบอาจารย์เป็นครั้งแรก ข้าวสารเกือบ หนึ่งหมื่น ถุง หนักถุงละ ห้า กิโล งานไม่เบาเลยนะครับ แต่ลูกศิษย์ของอาจารย์ที่คอยยื่นข้าวสารให้ สู้ไม่ถอยเลยครับ เห็นอาจารย์ไม่พัก ทุกคนก็ไม่พัก และยิ่งสายมาเท่าไหร่ ทุกคนดูสิครับ คนยิ่งมาเยอะมากขึ้นเท่านั้น จนตอนนี้แทบล้นวัดแล้วนะครับ ใช้เวลาหลายชั่วโมงเหมือนกันนะครับ กว่าจะสามารถแจกข้าวสารเสร็จเรียบร้อยให้ครบทุกคน และตอนนี้เราก็สามารถทำสำเร็จแล้วนะครับ หลังจากแจกข้าวสารเสร็จ ทีมงานบอกให้อาจารย์ไปรอบนรถก่อนนะครับ และในจังหวะนี้แหละครับ ที่อาจารย์โดนลูกศิษย์ของตัวเองเซอร์ไพรส์ ทุกคนดูนี่สิครับ ทันทีที่อาจารย์ขึ้นรถปุ๊บ ทีมงานและลูกศิษย์พากันเตรียมเพื่อเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับอาจารย์ครับ และพออาจารย์ลงมาจากรถ ถึงกับยิ้มไม่หุบเลยครับ ทุกคนพร้อมใจกันในการร้องเพลงวันเกิดให้กับอาจารย์ครับ ลูกศิษย์หลายคนก็เตรียมเค้กเตรียมของขวัญมาให้อาจารย์เยอะมากเลย ส่วนมากทุกคนตั้งใจทำกันเองด้วยนะครับ และทุกอย่างที่เตรียมมาล้วนเป็นของโปรดของอาจารย์ทั้งหมดเลยครับ
อันนี้บ้านทำเองไม่ต้องสาม
ของโปรดอาจารย์
ใช่ค่ะ วันเกิดค่ะ
ขอบคุณ
สวัสดีค่ะอยู่ดีมีแฮงแข็งแรงนะคะ
โอเคดังแล้ว
ของขวัญวันเกิดอ่ะ
เอาสมบัติไปเรื่อยๆขอบคุณนะคะเนี่ยเอาขนมมาแจกค่ะขนมก็เหนื่อยกันขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองมาก็ไม่ถูก
ขอบคุณที่ได้เกิดมาเป็นลูกศิษย์อาจารย์นะคะทั้งครอบครัว
และหลังจากนั้นตัวแทนศิษย์ของแต่ละรุ่นก็ออกมาอวยพรวันเกิดให้กับอาจารย์ ช็อตนี้ทำเอาน้ำตาของอาจารย์ซึมเหมือนกันนะครับ
ขอขอบคุณบารมีปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่มอบผู้ชายคนนี้ให้มาเป็นอาจารย์ ขอบคุณค่ะ
บุญในวันนี้นะคะ ทุกท่านที่ได้ร่วมกันทำเนาะขอบุญอันนี้ส่งผลให้อาจารย์มีสุขภาพที่แข็งแรงและจะได้อยู่กับเราไปนานๆนะคะ
ครับโอเคครับ
วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่อาจารย์รู้สึกประทับใจ แต่ไม่ใช่แค่วันเดียว เพราะทุกวันที่ผ่านมาที่อาจารย์รู้เนื้อรู้ตัวว่าอาจารย์เป็นอาจารย์และอาจารย์มีเราทุกคน อาจารย์รู้สึกโชคดีในทุกๆวัน เราทุกคนคือของขวัญอันล้ำค่า ไม่ใช่แค่ในวันเกิด แต่ในชีวิตในฐานะความเป็นอาจารย์ของอาจารย์ ขอบคุณทุกคนนะครับ วันเกิดปีนี้อาจารย์มีความสุขมากครับ สุขที่ได้ทำบุญใหญ่กับลูกศิษย์ที่อาจารย์รักทุกคน และศิษย์ทุกคนคือของขวัญอันมีค่าของอาจารย์นะครับ ขอบคุณทุกคนครับ และขอให้มหากุศลในครั้งนี้สำเร็จกับทุกคน ให้ทุกคนได้กลายเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญ เกิดขึ้นโดยอัศจรรย์ทันใดจากวินาทีนี้เป็นต้นไปนะครับ สาธุครับ